นุ้ย เชิญยิ้มลั่นอยู่วงการตลกมา 30 ปีไม่เคยทำสิ่งนี้ อีกหนึ่งดาราดังที่เรียกเสียงหัวเราะอย่าง นุ้ย เชิญยิ้ม พร้อมฝากผลงานหน้าจอไว้มากมาย และเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวออกมา call out สถานการณ์ปัจจุบันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้นุ้ยได้โพสต์คำว่าแก่ก็ควรแก่อย่างมีคุณค่าไม่ใช่แก่แบบกะโหลกกะลา อย่าทำตัวแก่เกินเก่งจนแอบมีดราม่านิดๆหมายถึงใครโดนหาว่าว่าคนอาวุโสกว่าตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น อ่านต่อ อุ่ย นุ้ย เชิญยิ้มแซะใครชาวเน็ตโยงเกี่ยวกับดาราชายคนนี้ ล่าสุดออกมาโพสต์ชี้แจงบอกไม่เคยล่วงเกินผู้ใหญ่ ปีนเกลียวหรือแม้แต่นักแสดงที่เด็กกว่า พร้อมกับบอกว่า ผมอยู่วงการตลกมา 30 ปีไม่เคยล่วงเกินหรือปีนเกลียวผู้ใหญ่หรือแม้แต่นักแสดงตลกที่เด็กกว่าผม ผมก็ให้ความเคารพทุกคนผมแค่แสดงความคิดเห็นส่วนตัวกับการบริหารงานของผู้ใหญ่ถ้าหากไปกระทบจิตใจใครผม โมก็ขออภัยด้วยครับ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นถ้าทำดีแล้วเราก็พร้อมชื่นชมแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังขาดตกบกพร่องเราควรมี สิทธิ์แสดงความคิดเห็นอย่าตีกรอบว่าการวิจารณ์อีกฝ่ายหมายถึงเราเลือกอีกฝ่าย หลายๆท่านที่ออกมาพูดเพราะอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้ อย่าตัดสินเองว่าใครอยู่ฝั่งไหนด้วยความเคารพครับ